สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Zenless Zero นะครับ และภาพที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือน้อง Grace นั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาพูดแนวทางการปั้นตัวละครของน้อง Grace นะครับว่าเราควรที่จะปั้นยังไงเนาะให้น้องเก่ง เพราะน้องเก่งมาก อันดับแรกนะครับ เราจะมาคุยถึงเรื่อง
Technical matters.
mechanic แล้วก็วิธีการเล่น gameplay ของน้อง Grace นะครับ เป็นไฟฟ้าธาตุผิดปกตินะครับ เราจะมาดูที่ตรงนี้ อ่ะ gameplay ของน้องนะครับ จะเป็นการโจมตีธรรมดา หรือว่าการแบบ dash ตีอะไรให้เราเก็บ Zap เก็บ Zap นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า Zap คืออะไรเนาะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อ Zap เต็ม แปด ชิ้น แปด อันนะครับ ตรงนี้ เราจะใช้สกิล E นะครับ จะเป็นสกิลพิเศษเนาะ อี เอ็กซ์ เนาะ จะทำ damage เป็นธาตุไฟฟ้านะครับ โอเค คือมันจะสังเกตที่ซ้ายบนนะครับ จะเป็นตัวนี้ จะมีทั้งหมด แปด ก้อนนะครับ เราตีเงี้ยปุ๊บ เราจะได้มา สาม ก้อนนะครับ เราตีปุ๊บ มันจะได้มาอีก สาม ก้อนนะครับ เรา dash ตีก็ได้ปุ๊บ อ่ะ พอหลังจากครบ แปด ให้เรากดสกิล อ่ะ มันจะเป็นติดช็อคไฟฟ้านะครับ ลองใหม่นะปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู mechanic ตรงนี้คือง่ายๆเลยครับ ตี ตีธรรมดาครบ ครบปุ๊บเรากด Q อ่ะ มันจะติดช็อคไฟฟ้านะครับ ตี ตี ครบก็ติดช็อค แต่เราต้องสังเกตด้วยนะครับว่าเรามีตัวของพลังงานหรือเปล่านะ พลังงานต้องเกินขีดแดงนี้นะครับ อ่ะ เนี้ย
Hey.
มันก็จะติดเราก็เรียก อื่นมาใช้ได้ ที่สังเกตหลักๆก็เป็นตัวของพลังงานนะครับ อ่า ต้องดูที่พลังงานน้องนะครับ ถ้าเราจะเรียกน้องมา เราต้องสังเกตที่พลังงานน้องนะครับ ตรงนี้ อ้าว โมตาชิ รอรอตี รอมาตีมาก่อน อ่ะ การสวิตช์ตัวน้องไปมานี้ก็ทำให้พลังงานของน้องขึ้นเหมือนกันนะครับ อ่ะ อย่างเงี้ย โอเค พอนี้เราใช้พลังงานทั้งหมด สี่สิบ หน่วยเนาะ พอมันครบ แปด อ่ะ เรายิงปุ๊บ อ่ะ เราตีธรรมดา อ่า นี้ก็ได้รอบหนึ่ง เราก็ติดช็อค อ่ะ มันติดช็อคได้อีกเงี้ย หลักๆก็คือฟื้นฟูของเราต้องถึงนะครับ ตัวเนี้ย เราต้องใช้งานได้บ่อยๆเนาะ ตัวนี้ก็จะเล่นง่ายครับ ตีธรรมดาก็แดดแดดแดดตีธรรมดาแล้วก็กด E นะครับ ถามว่ากด ถามว่ากด E ธรรมดาตอนพลังงานไม่เต็มได้ไหม ก็กดได้ครับ กดได้เหมือนกันเนาะ แต่ damage จะไม่แรง ไม่แรงเท่านะ เนี่ย มันจะไม่ติดช็อคนะ เนี่ย มันจะไม่ติดช็อคนะครับ แต่ถ้าเราวางงานถึงมันก็จะติดช็อคเนาะ โอเค mechanic ของน้องก็ง่ายๆแค่นี้เลย หมายส่วนต่อมาเราจะมาคุยถึงเรื่อง passive ของสกิลกันก่อนนะครับ passive นะครับตัวนี้ก็จะเป็น passive หลักเนาะเมื่อ Grace ใช้การโจมตีปกติ หรือการพุ่งโจมตีนะครับถูกศัตรูทำให้เกิดความเสียหายกายภาพนะครับ จะได้รับ Zap Zap ก็คือไอ้ทางซ้ายมือที่มันมี แปด ชิ้นนะครับ มากสุด แปด ชั้นนะครับ หลังจากที่จำนวนชั้นของ Zap ถึงขีดจำกัดก็คือถึง แปด นะครับ จะทำให้สกิลพิเศษหรือว่าสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ จะใช้ Zap ทั้งหมดที่มีทำให้ค่าสะสมของ Electro Anomaly เนี่ยเพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ แล้วก็ความสามารถเพิ่มเติมก็คือเมื่อในทีมมีธาตุเดียวกัน หรือว่าเป็นพวกเบลบอกเหมือนกัน หรือว่าเป็นฝ่ายเดียวกันกับตัวเองนะครับ เมื่อ Grace ใช้สกิล E ถูกศัตรูครั้งต่อไปที่เป้าหมายถูกเอฟเฟกต์อะชาร์จไฟฟ้าความเสียหายของชาร์จไฟฟ้าครั้งนี้จะเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซ้อนทับได้สูงสุด สอง ชั้นก็คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งในการโจมตีเดียวกันนั้นจะเกิดเอฟเฟกต์กับศัตรูแต่ละตัวนะครับได้มากสุด หนึ่ง ครั้งเนาะ และเอฟเฟกต์จะ reset เมื่อสถานะชาร์จอะชาร์จไฟฟ้าสิ้นสุดลงนะครับ มาดูทางด้าน passive หลักนะครับ หรือว่าสกิลหลักเนาะ การควบคุม Anomaly เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือพวกนี้ให้เราอัพเพิ่มมันก็จะได้พวกนี้เพิ่มเนาะ เอ บี ซี เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ แล้วก็ passive passive หลักลงมาก็จะเป็น P-Driven Needle นะครับเวลสกิลเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับตัวนี้ เมื่อ Grace ใช้ท่าการโจมตีปกติหรือว่าการพุ่งโจมตีจะไม่เกิดความเสียหายกายภาพ แล้วก็สะสม Zap นะครับตัวนี้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นอาการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้ อ่ะ หลักๆก็จะอยู่ที่สกิล E นะครับ แล้วก็การโจมตีปกติก็มีบ้างนิดหน่อย แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นตัวสกิล E ตัวนี้ก็จะโจมตีปกติก็จะมีนิดหน่อยก็คือเราโจมตีเพื่อมาเก็บตัวของ Zap นะครับ หลังจากเก็บ Zap ครบแล้วก็ ตัวนี้แหละครับใช้สกิล E เนาะ โอเคครับ หลักๆก็จะเป็นอัพ E นำ ลองมาก็จะเป็นตัวของ ulti ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวของการโจมตีปกตินะครับ ส่วนสองอันนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราเน้นไปที่สกิล E มากกว่าเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการอัพสกิลของน้อง Grace นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ เราจะพูดถึงอาวุธหรือว่า W-engine ของน้องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกมาที่ เป็นสายผิดปกตินะครับ ตรงนี้เนาะ เราจะมาดูที่ชิ้นที่ดีที่สุดของเขานะครับ ก็จะเป็นอาวุธประจำตัวนะครับ ฟิวชั่นตัวนี้ Fusion Compare นะครับ ตัวนี้เลย ก็จะได้ base เอ ที เค นะครับ แล้วก็ status รองก็จะเป็น Pen Ratio นะครับ เอฟเฟกต์ของเขาคือ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อใช้สกิลพิเศษหรือว่าสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือสกิล E เนาะ ผู้ใช้จะมีความชำนาญ Anomaly เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า แต้มนะครับ ซ้อนทับได้สูงสุด สาม ชั้นต่อเนื่อง แปด วินะครับ หรือว่า เจ็ดสิบห้า แต้มเนาะ ทั้งหมดถ้าเราทำครบเงื่อนไขก็ได้ เจ็ดสิบห้า แต้มนะครับ โอ้ต่อมาจะเป็นตัวของ ที เอ นะครับ ที เอ จะเป็น Electro Lip Gloss นะครับ ตัวนี้เลย จะเป็นรูปหมากจุ๊บๆตัวนี้ ก็จะได้status รองเป็นชำนาญนะครับชำนาญ สามสิบ เนาะ แล้วก็เอฟเฟกของเขาเมื่อมีศัตรูที่อยู่ในสถานะ Attribute Anomaly ผู้ใช้จะมี เอ ที เค เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวของ Whipping นะครับ อันดับที่ สาม จะเป็นตัวของ Whipping ครับ ออฟรองเขาจะเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ นะครับ passive เขาคือเมื่อตัวละครใดก็ตามในทีมที่ทำให้ศัตรูติดเอฟเฟกต์ Attribute Anomaly นะครับ จะมอบเอฟเฟกต์ buff ให้แก่ผู้ใช้งาน หนึ่ง ชั้นนะครับ โดยที่เอฟเฟกต์ buff แต่ละชั้น จะทำให้ความชำนาญ Anomaly ของผู้ใช้งานเพิ่มขึ้น สามสิบ แต้มนะครับ ซ้อนทับได้สูงสุด สี่ ชั้นนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ buff ดังกล่าวจะสิ้นสุดลงเมื่อเป้าหมายฟื้นฟูจากสถานะ stun หรือว่าตายเนาะ ต่อมาก็เป็น Magnetic Storm นะครับ ตัวนี้เลย ใช้ได้หมดเลยนะครับ Magnetic Storm พวกนี้ แต่ถ้าจะให้แนะนำก็จะเป็นตัวของ Alpha เนาะตัวนี้ ก็จะได้ค่า Anomaly ควบคุมนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า แต้มเนาะ แต่ว่า ออฟ ออฟรองเขาจะเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราก็ใช้เหมือนกันเนาะ โอเค อันดับหนึ่งก็จะเป็นตัวของอาวุธประจำตัวนะครับ รองมาก็เป็น Electro Lip Gloss นะครับ อันดับสามก็จะเป็น Whipping ส่วนอันดับสี่ก็จะเป็นพวกตัวของ Alpha นะครับ พวกนี้เลย พวกของ Magnetic เนี่ยเป็น Alpha โอเค จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปคุยของส่วน disc กันต่อกันเลย ในส่วนต่อมานะครับ เราจะมาคุยถึงเรื่อง disc หรือว่า Artifact นะครับ เราใส่ได้ทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ สี่ ชิ้นที่ผมจะแนะนำ Best in Slot ของตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Freedom Blue นะครับ ตัวนี้เลย ใส่ สอง ชิ้นทำให้ความชำนาญ Anomaly เพิ่มขึ้น สามสิบ แต้มนะครับ ใส่ สี่ ชิ้นทำให้เมื่อเรากดสกิล E ถูกศัตรูจะทำให้ความต้านทานการสะสม Attribute Anomaly ที่เกี่ยวข้องลดกับเป้าหมายที่เกี่ยวข้องนะครับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โดยขึ้นกับประเภทธาตุของผู้ใช้งานต่อเนื่อง แปด วินะครับ ส่วน สี่ ชิ้นที่สามารถใส่ได้รองมาจาก Freedom Blue จะเป็นตัวของ Thunder Metal นะครับตัวนี้ ก็ทำให้ damage ธาตุไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ สี่ ชิ้นทำให้เมื่อในสนามมีศัตรูที่ติดสถานะชาร์จไฟฟ้านะครับ เอ ที เค ของผู้ใช้จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน สอง ชิ้นที่ผมจะแนะนำดีที่สุดก็จะเป็นตัวของ Swing Jazz นะครับ เพราะว่าจะทำให้เรากดสกิล E ได้ดีได้ไวขึ้นเนาะ เพราะว่ามันจะได้ อี อาร์ หรือว่าการฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองมาก็จะเป็นตัวของพวก Pen Ratio แล้วก็ตัวของ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ แต่ถ้าจะให้ fix ก็จะเป็น fix สี่ ชิ้นนี้ก่อนนะครับ Freedom สี่ ชิ้นเนาะ รองมาก็สามารถใส่ได้หมดเลยระหว่าง Swing Thunder Puffer หรือว่าฮอร์โมนพังนะครับ ใส่ได้หมดเลย โอเค ต่อมาจะมาคุยถึงเรื่อง disc นะครับ ว่าเราใส่ disc ที่ลำดับที่สี่ ห้า หกนี่เราใส่เป็นอะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม ผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันเป็น fix อยู่แล้วเนาะ ผมจะมาพูดถึงตัวของแผ่นที่สี่ แผ่นที่ห้า แผ่นที่หกนะครับ แผ่นที่สี่ที่เราใส่ก็จะเป็นความชำนาญธาตุนะครับ ตัวนี้เลย ความชำนาญ anomaly นะครับ ส่วนแผ่นที่ห้าก็จะเป็นตัวของโบนัสธาตุไฟฟ้านะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใส่เป็น pen ratio ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ส่วนแผ่นที่หกนะครับ จะเป็นการควบคุม anomaly ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ ต่อมาครับเราจะมาคุยถึงเรื่องทีมนะครับ ทีมของน้อง
I only handle technical matters.
Grace นี่ ก็ต้องใส่เป็นตัวไฟฟ้าหรือว่าใส่ตัวเป็นเบลบอกนะครับหนึ่งตัวเนาะเพราะว่าทำให้เกิด passive ของน้องได้เนาะทีมที่ดีสุดก็จะเป็นตัวของน้อง Grace ลีน่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอันตอนนะครับตัวนี้เลย
One, two.
It's our turn, bro.
ตอนนี้ทีมไฟฟ้าคือครบครบเซตแล้วอะใครที่มีอันตอนดาวสูงแล้วมีน้องเกรซมี
I only help me be at your.
ลีน่าก็คือพร้อม เล่นนะ ครับ
Come on, let's get to
ครบและทีมไฟฟ้า
Oh, one, two, yes,
ส่วน ทีม
all accounted for.
ทีมสำหรับ free to play นะครับ เอฟ ทู พี เนาะก็จะเป็นตัวของ
Ready for combat.
นี่แหละครับตัวโหดอย่างแอนบี้นะครับแล้วก็จะเป็น น้องเกรซนะครับ
I only handle technical matters.
ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของซูคาคูนะครับตัวนี้
Welcome in. What mods are you going for this time?
โอเคต่อมา Bangboo นะครับหรือว่าตัวของไอ้อะไรวะลาบูบูของเราเนี่ยเออลาบูบูที่เราใส่ที่ดีสุดก็จะเป็นตัวของพังบูนะครับตัวนี้เป็นตัว ที เอส นะครับก็จะเป็นทำให้ skill active ก็คือทำความเสียหายไฟฟ้าแล้วก็สะสมค่ากระแสไฟฟ้า electro นะครับ Electric Anomaly นะตัวนี้ แล้วก็ความสามารถเพิ่มเติมเมื่อใช้ในขณะที่ทีมมีตัวไฟฟ้าสองตัวขึ้นไปนะครับค่าการสะสม Anomaly ของ skill ต่อเนื่อง Bangboo จะสะสมเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ลองมาก็จะเป็น ที เอส เหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวของ Safety นะครับตัวนี้ skill Active นะครับก็เมื่อเข้าสู่สถานะ Diving นะครับจะพุ่งเข้าหาศัตรูโดยหากถูกศัตรูใช้ค่าท่าของจะใช้ Deal Attack นะครับสร้างความเสียหายกายภาพเนาะแล้วก็ความสามารถเพิ่มเติมนะครับเมื่อใช้ในขณะที่ทีมมีตัวละครฝ่ายเบลบอกเฮฟวี่อันเนี้ยสองตัวขึ้นไปนะครับ skill ต่อเนื่อง Bangboo จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่อเป้าหมายอยู่ในสถานะไม่เกียมหรือว่าสถานะชาร์จไฟฟ้าเอฟเฟกต์ buff นี้จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็ใช้เหมือนกันเนาะลองมาจะเป็นตัวของตัวนี้ครับ อิเล็ก อิเล็กโตบูนะครับตัวนี้เลย นี่ ส่วนความสามารถเพิ่มเติมของตัวนี้นะครับ ก็คือ เมื่อในทีมมีตัวไฟฟ้านะครับสองตัวขึ้นไป ค่าการสะสม Anomaly ของสกิลต่อเนื่องของ Bangboo จะสะสมเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ ค่า Anomaly ของเราเพิ่มขึ้นไวขึ้นเนาะ ต่อมาจะเป็นตัวของ Mag Magnetic Blue นะครับ Active ก็จะเป็นสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ ส่วนความสามารถเพิ่มเติมของเขาก็คือเมื่อใช้ในขณะที่ทีมมีตัวละครธาตุผิดปกตินะครับ สกิล Active จะมีขอบเขตการโจมตีเพิ่มขึ้น และสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็จะมี ลาบูบูก็จะมีตัวของพังบูนะครับ หรือว่าใส่เป็นตัวของ safety เนาะ ตัวนี้ Electro Blue แล้วก็ Magnetic Blue นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้
If you got any questions, come find me anytime.
โอเคครับสำหรับไกด์ แนวทางการปั้นตัวละครของน้อง
I'll be here.
Grace นะครับ ผมขอจบที่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าผมมีข้อผิดพลาดอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้เพื่อนๆดูอ่านอีกทีนึงเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ